เสียบเข้าไป เสร็จแล้วมือซ้ายยังดันอยู่นะ ดัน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  ตรงนี้เราก็ดูได้ว่าเออหัวชนหรือยังเห็นสังเกตไหมขึ้นเหนือสายกันทุกทุกช่องเลยเพราะผมดันสุดแล้วนะ หลักการง่ายๆครับก็คือ ให้เราเรียงสีให้ถูก แล้วก็ดันให้สุดแล้วค่อยบีบ แต่เข้าเข้าหัวได้ถูกต้องอย่างแน่นอน อ่ะ ดันไปดันไป สุดแล้ว แล้วก็มือบีบแล้วบีบแรงๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการเข้าหัวแลนนะครับอ่าอย่างแรกถ้าเราจะเข้าหัวแลนต้องมีอะไรบ้างครับหนึ่งคีมเข้าหัวแลนนะครับสองหัวแลน กับสายแลนนะครับสามเครื่อง วัดนะครับอ่าเครื่อง test หัวแลนนะครับ เครื่อง test สายนี่แหละก็คือ test ว่าสายใช้ได้ไหมนะแล้วก็สุดท้ายก็จะมีคัตเตอร์นะครับสำหรับตัดสายนะ อ่ะมาดูกันว่า ทำยังไงบ้างนะ ขั้นแรกหนึ่งนะครับ เอาสายแลนนะครับขึ้นมานะครับปอกก่อนเลยคีมเนี่ยแนะนำก่อนนะคีมจะมีสองฝั่ง ฝั่งที่มีสองใบมีดกับฝั่งที่มีใบมีดเดียว ฝั่งที่มีสองใบมีดเนี่ยเอาไว้ตัด เอาขอโทษครับ ฝั่งที่มีสองใบมีดไว้ปอกนะ ปอกสาย ฝั่งที่มีใบมีดเดียวเอาไว้ตัดนะ อย่างแรกคือมีสายปุ๊บเราต้องปอกสายก่อนนะ นี่ นะในฝั่งนี้นะครับจะมีร่องตรงนี้ให้เราเสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ ตามร่องเลย ตามร่องนี้เลย อาจจะมองไม่เห็นนะร่องนี้นะ เสร็จแล้วก็ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ผมเอาแค่ชนนิ้วนะครับ ชนนิ้วเห็นไหม นิ้วบีบ ประมาณนี้นะ แล้วก็หมุนบีบแล้วก็หมุนนะครับ ให้มันทำการปอกสาย แล้วเราก็ดึงออกได้เลย อ่าเห็นไหม เรียบร้อยอ่าอันนี้ทิ้งไป นะเสร็จแล้วเราก็จะได้สายมาแบบนี้ สองนะครับหลังจากที่เราได้สายมานะ แบบนี้นะครับปอกมาแล้วนะให้เราเอาคัตเตอร์นะครับ ทำการ นะตัดตัวเชือกนี้ออกนะเชือกตัวนี้เป็นเชือกเชือกสำหรับช่วยปอกนะปอกสายนะตอนนี้ครับเราจะปอกสายยาวๆนะครับตัดการปอก เอาเชือกออกก่อนนะจะได้ไม่เกะกะในการทำงานของเราแล้วก็เราทำการคลี่สายครับ คลี่สายให้เรียบร้อย นะสายทั้งสี่เส้นสี่คู่นี้นะสายสี่คู่เนี้ยนะครับเขาจะ ตีเกลียวกันอยู่ให้เราคลายเกลียวนะครับวิธีการคลายเกลียวก็คือหมุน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  นะคลายไปดูกัน นะคลายไปรูดไป อ่าวิธีที่สองคือคลายเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนที่สามก็คือให้เราเอาสายนะครับที่คลายแล้วนะครับ มาเรียงกันตามสีที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจากสีส้ม ขาวส้ม ขาวส้มนะครับ ขาวส้ม ขาวส้ม ส้ม แล้วก็ ขาวเขียวนะครับ ตามมาด้วยสีน้ำเงิน และต่อมาก็คือขาวน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวครับ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นสีขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำตาลล้วน สายเนี่ยมันจะเป็นแบ่งเป็นขาวส้มนะครับ มันจะมีขาวกับส้มปนกันในสายเดียวเลย นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ ต่อไปก็สีส้ม แล้วก็ขาวเขียว นะครับ น้ำเงิน แล้วก็ขาวน้ำเงิน แล้วก็เขียว แล้วขาวน้ำตาล น้ำตาล อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่าการเรียงสายเรียงยังไงนะครับ ตามสีเลย อ่าเสร็จแล้วก็ทำให้มันชิดกันครับ จะได้เข้าหัวง่ายๆนะ นะ วิธีการทำชิดกันก็บีบ บีบหัว บีบหางนะ แล้วก็โยก ชิดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่สามคือคลี่สายแล้วก็เรียงสาย ขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้เรานะครับ ตัดสายและเข้าหัวครับ ตัดสายที่คลี่เสร็จแล้วเนี่ย แล้วเข้าหัวฮะ อ่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือ มันจะมีฝั่งปอกฝั่งนี้สองใบมีดกับฝั่งตัดฝั่งใบมีดเดียว ให้เราใช้ฝั่งใบมีดเดียวนะครับ ตัดนะ ตัดประมาณเท่าไหร่ถ้าใครไม่รู้เป็นมือใหม่นะครับ ให้เราเอาหัวแลนเนี่ยมาวัดก็ได้ แล้วก็กะจะเอาให้เกินเกินไว้ก่อนก็จะดีกว่า นะครับนะ แบบนี้ แล้วก็มือหนีบไว้ แล้วก็ตัดครับผมใช้ฝั่ง ใบมีดเดียวนะครับ ตัดเลย ฉับบีบไปเลยครับ แก๊ป เรียบร้อย เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเข้าหัวครับผม โดยหัวเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่ง นะ ก็คืออันนี้คือด้านล่าง อันนี้คือด้านบน ให้เราใช้ด้านล่างหงายท้องขึ้นมาแบบนี้นะ หงายท้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาตัวทองเหลืองเนี่ยเข้าตัวเรา หันหน้าเข้าตัวเรา เสร็จแล้วนะครับ หงายสายขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะแบบนี้ แบบนี้เวลาเข้า ใน สีเราจะเอาสีขาวส้มนะครับ ด้านซ้ายขึ้นก่อนนะครับ เสียบไป แบบนี้ เสียบเข้าไป มันจะเข้าล็อกพอดี ปุ๊บ อ่า เข้าไปแล้วนะแล้วดูตรงหัวนะ ตัว นะครับตัวทองแดงข้างในมันจะชนไปกับหัวแลนนะครับดันให้สุดนะดันให้สุด นะเสร็จแล้วเราก็เอาคีมนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับเป็นแปดพินเห็นไหมโอ้ แปดพินหกพินของเราเป็นแปดพินนะครับ แปด พี นะให้เราเอาเข้า แปด พี นะครับฝั่งหัวนะครับจะเข้ากับตรงนี้ นะจะมีเงี่ยงพอดีเสียเข้าไป ปุ๊บ ไปเสร็จแล้วมือซ้ายยังดันอยู่นะดัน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 ตรงนี้เราก็ดูได้ว่าเออหัวชนหรือยังเห็นสังเกตไหมขึ้นสายๆอย่างทุกทุกช่องเลยเพราะผมดันสุดแล้วนะหลักการง่ายๆครับก็คือ ให้เราเรียงสีให้ถูกแล้วก็ดันให้สุดแล้วค่อยบีบ จะเข้าเข้าหัวได้ถูกต้องอย่างแน่นอนอ่ะ ดันไปดันไปสุดแล้วแล้วก็มือบีบนะครับบีบแรงๆอืม โอ้ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับหัวหนึ่งอ่าเห็นไหม สายแลนหนึ่งเส้นเข้าแบบนี้นี่เอง อ่ะต่อไปครับทำอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน เริ่มเลย
ออก ดึง นะครับตัดสาย ขี้สาย ตัดสายเชือกนะเมื่อกี้แต่แล้วขี้สายขี้สายอะไรก็ได้นะ แต่ว่าตอนเรียงสีเรียงให้ถูกนะครับสำคัญถ้าเรียงผิดถามว่าเรียงผิดใช้งานได้ไหมไม่แนะนำนะครับใช้งานได้เรียงผิดจะถ้าเกิดเรียงสีผิดไม่ได้ตาม มาตรฐานนะเราอยากเรียงก็ได้แต่ว่าถ้าขอให้เรียง หัวท้ายเหมือนกันนะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าความเร็วในการส่งก็จะไม่ดีเท่านะเพราะฉะนั้นเข้ามาตรฐานดีที่สุดนะครับนี่ต่อไปอะไรขาวส้มส้ม ขาวเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วขาวน้ำเงินแล้วก็เขียว แล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาล เมื่อเรียงเสร็จแล้วเราก็ยกให้ตรง นะใช้ครีมตัดตัด และเข้าหัวให้เรียบร้อย ดันให้สุด ดันให้ฉนวนเข้าไปข้างในให้สุด นะแล้วก็ใส่เข้าไปในช่อง แปด พี ดันให้สุด ดันให้สุด สุดแล้วก็บีบ เรียบร้อยครับทั้งสองหัวแล้วเข้าเสร็จแล้วนะครับอ่า
นะต่อไปนะก็ต้องมาดูว่าเราเข้าหัวเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเช็คสายเลยนะครับเพื่อความแน่ใจว่าสายสามารถใช้งานได้ปกติถ้าเอาไปใช้เลยเดี๋ยวจะหาปัญหาไม่เจอว่าสายเป็นอะไรหรือเปล่านะแล้วก็กด on นะครับ เสียบด้านบนมันจะเป็นรูเสียบสายแลนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นรูฝั่งนี้ตัวนี้ถอดได้ อืมนะครับแบบนี้ นะอันนึงก็เสียบ นี่เสร็จแล้วเลขมันจะวิ่งอย่างนี้ครับ เห็นไหมหนึ่งสองสามหกสี่ห้าเจ็ดแปด นะครับอ่ะ เขาจะวัดสายตามมาตรฐานให้เรานะครับ อ่านี่คือเข้าครบถ้าขึ้นทุกดวงคือเข้าครบนะครับอ่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการเข้าหัวแลนและการ test สายแลน นะก็ใช้งานได้สายแลนนะครับ จะเดินได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ในระบบที่เป็นมาตรฐานเลยนะ หนึ่งร้อย เมตร นะการเข้าหัวเข้าเหมือนกันครับ เข้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นมาตรฐานโลกเลย นะแล้วก็ถ้าเกิดเข้าหัวผิดนะ แนะนำเข้าหัวใหม่ นะครับ ดีกว่า เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ หนึ่งสองสี่เจ็ด เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ